นี่ก็คือพริกนะคะ พริกแม่ปลูกพริกไว้เยอะมากเลยรอบบ้าน ปลูกไว้นี่ คือปลูกไว้เยอะมาก นี่คือพริกนะคะ สวนสวนภายในบ้านของแม่ พ่อแม่ก็จะปลูกไว้นี่ นี่คือต้นพริกทั้งหมดเลย เก็บกินเก็บขายได้ทุกอย่าง เนี่ยค่ะ กินเก็บขายได้ทุกอย่างเลย ก็คือว่าค่อนข้างเยอะอยู่ต้นพริกเนี่ยแม่ปลูกเยอะมากๆเลย ส่วนนั่นก็คือ กล้วยหอมค่ะ กล้วยหอม กล้วยหอมนะคะ ก็คือ ปลูกไว้อย่างละนิดละหน่อย แต่ว่ามีทุกอย่าง นี่น้อยหน่า แต่ว่าต้องแย่งกันนิดนึงน้อยหน่าเนี่ยแย่งกับกระรอก ซึ่งมีกระรอกอยู่ที่บ้านด้วยค่ะ เจาะกินเนี่ยตามเนี่ย คือมันจะไม่ค่อยทันมัน เรามาจ้องไว้แป๊บเดียวมันก็มากินแล้ว นี่ เฮ้ยนี่เหมือนจะสุกเลยนิ่ม อ่า นี่นิ่มนี่สุกค่ะ ดึงออกนะ ต้องแย่งมันนะ เราต้องแย่งมาดูดิ ขนาดดูดิ ดูมาส่องไว้วันนั้นมันกินแล้วอ่ะ ดู มันกินไปแล้ว ทำยังไงเนี่ย กินก่อนเราได้ยังไง เราอุตส่าห์มาจ้องทุกวันเลย นี่คือน้อยนาค่ะ น้อยนา แม่ก็ปลูกน้อยนาเช่นกัน ก็ ลูกมาก็นี่มา มาก็ยาตามนี้ น้อยนาหอกู้ ตามนี้เลย ตามนี้เลยน้อยนาเขาเรียกน้อยนานะคะ ปลูกไว้ริมรั้ว ซึ่ง ก็เยอะอยู่ มีปีนต้นมะละกอเลยนะนี่ ปีนมาด้วยปีนมาถ่ายเพราะมันอยู่ใกล้กัน นี่ นี่ค่ะน้อยนานะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือปลูกปลูกแบบ ปลูกอย่างละนิดละหน่อยได้กินได้ขาย ทำนี้เลยค่ะ